สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้ามดนะคะ ก็วันนี้ป้าก็ต้องไปซื้อของที่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คือใจจริงก็ไม่ค่อยอยากไปนะคะ แต่คือว่าของอะมันหมดหลายอย่าง คือป้าไม่ได้ไปเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เกิดโควิดก็คือไม่ได้ไปเลย เวลาซื้อของกินของกินอะไรก็จะสั่งซื้อออนไลน์จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยได้ไปซื้อของที่ตามห้างเลยนะคะ เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าเรามีลูกอ่อน แต่วันนี้คือแบบของมันหมดจริงๆอะค่ะ ก็เลยป้าก็เลยต้องไปนะคะ ก็เดี๋ยวอะน้องไม่ไม่เอาน้องไปเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือว่าเอาน้องอะอยู่ในรถไว้กับโจนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าก็เข้าไปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรา ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวป้าจะลองถ่ายให้ดูนะคะ ว่าข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณพ่อก็ขับรถไปนะคะ นั่งอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ป้าก็ตั้งแต่ที่มีน้องป้าก็ไม่ได้นั่งข้างหน้ากับกับลุงโจเลยนะคะ ป้าต้องมานั่งอยู่กับน้องด้านหลังนะคะ น้องก็หลับเนี่ยค่ะ หลับ เวลาออกไปไหนก็คือว่าก็จะมีเอ่อ ผ้าคลุมอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ ก็คือกันแดดกันฝุ่นกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน้องก็ หลับ <laughs> ตอนนี้เขาผมจะร่วงนิดนึงนะคะ ผมจะเริ่มร่วงนิดนึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะด้านด้านข้างๆ โอเค เดี๋ยวพอป้าเข้าไปซื้อของนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูนะคะว่า ที่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะมีคนไหมคนเยอะไหมอะไรไหมของไหมเพราะว่าป้าเนี่ยไม่ได้มาช็อปนานมากแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่เกิดโควิดป้าก็ไม่กล้ามาเลยเพราะเรามีลูกอ่อนโอเคเดี๋ยวพอเราไปถึง ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคป้าก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยก็คือคือว่าทางเข้านะคะ ก็คือว่าเข้าได้มาทางเดียวนะคะ เข้าต้องเข้าตรงทางออกนะคะทางนี้เข้าไม่ได้ แล้วก็ร้านอาหารเขาจะปิดนะคะ ปกติแล้วจะมีร้านอาหารในนี้เขาก็จะปิดนะคะ ก็ทุกคนก็ใส่แมสกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมๆนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็ใส่แมสกันนะคะ แล้วก็คนก็ยังเยอะของก็เยอะนะคะ ของก็ยังเยอะอยู่นะคะ นี่ป้าเพิ่งเดินเข้ามา เนี่ยค่ะคนก็คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวป้าจะรีบซื้อนะคะ เดี๋ยวป้าจะต้องรีบเดินแล้วก็รีบซื้อเพราะว่าโจกับหนูเรรออยู่ในรถนะคะส่วนป้าก็จะต้องรีบเดินแล้วก็รีบซื้อนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าป้าเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูนะคะนะคะ โอเคค่ะ ป้าเจอลูกแพรนี้นะคะ ป้าชอบมากอันลูกเล็กเนี่ยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆป้าชอบป้าซื้อแบบเยอะเลย ป้าซื้อสามถุงเลย เราเจอฝรั่งด้วยแต่ว่าอยากกินแต่ว่าเดี๋ยวฝรั่งข้ามไปก่อนนะคะ ข้ามฝรั่งไปก่อนเพราะตอนนี้คนเยอะ นี่ป้าว่าจะรีบเดินนะ แต่ป้าเดินช้ามาก เดี๋ยวโจต้องบ่นแน่เลย โอเค เดี๋ยวป้ารีบก่อนนะ ป้ารีบ ตอนนี้ป้ารู้สึกว่าป้าช้ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้โจต้องบ่นมากแน่แน่ๆแล้วแน่ๆเลยนะคะ ก็คือป้าเลือกแบบของก็คือก็คือค่อนข้างจะเยอะอะเต็มรถเพราะว่าป้าไม่ได้มานานนะคะ โอเค เนี่ยของก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าของบางบางตัวก็มันก็ขาดนะ พูดถึงอะนะ แต่ของก็ยังเยอะอยู่ พูดถึงอะนะ เขาก็พยายามเรียงให้มันเต็มเต็ม shelf อันนี้ก็ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังรอต่อคิวอยู่นะคะ คิวยาวมากแบบคิวยาวมากเลยนะเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้า อันนี้คือแบบแคชเชียร์เขาเปิดแบบเกือบทุกช่องเลยนะ แต่คือคิวยาวมากนะคะ ป้าอยู่เกือบหลังท้ายอะค่ะ ป้าอยู่เกือบหลังท้ายแล้วแบบว่าทุกแบบทุกคนแบบว่ารถเข็นแบบเต็มอะเต็มเลยอะค่ะ เต็มมาก อ๋อก็คืออันนี้ป้าอยู่ล็อกสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าป้าก็คือเช็คเช็คมาทุกทุกทุกล็อกทุกแคชเชียร์เลยคือมันเต็มหมดอะค่ะ ก็คือรู้อยู่ว่าโจต้องบ่นแน่เพราะว่าป้าแบบช็อปนานมาก โอเค นะคะ ของในรถกระจัดกระจายมาก ด้านล่างด้านบนไอเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่สมควรที่จะเอามาอยู่ใกล้กันนะ แต่คือแบบมันไม่มีที่จะวางแล้วด้านบนกลัวว่ามะม่วงมันจะช้ำก็คือเยอะ แต่คนด้านหน้าเขาคือคือแบบซื้อนิดเดียวนะเขาคือแบบต้องมาต่อแถวแบบยาวมากเลยอะ่ะ อืม แล้วเมื่อกี้คือวิ่งหาพวกแบบผงวุ้นอะไรพวกนี้ด้วยอะ่ะ แล้วก็เอ่อมะขามเปียกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบจะช้า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาของใส่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกรอลูกกับโจรอนานมาก แต่ว่าป้าอย่างที่บอกไปนะคะ ป้าต่อแถวผิดป้าไปต่อแถวแบบที่รอนานมาก ต่อแถวอย่างเดียวครึ่งชั่วโมงอะ่ะ แล้วพอมาเปลี่ยนมาอีกแถวหนึ่งแบบไวมากอะ่ะ ประมาณห้าห้าหกนาทีได้ได้แล้วอะ่ะก็ขอโทษโจที่ว่าโจต้องต้องรอนาน แล้วก็น้องรอนานน้องร้องแป๊บหนึ่งด้วยโจส่งรูปไปให้ดู แต่คือป้าก็ป้าคือซื้อเยอะอะตุนของบางอย่างคือป้าหาไม่เจอไงแบบป้าลืมว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างพวกผงวุ้นพวกอะไรเงี้ยที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เป็นประจำอะเราก็แบบว่าเออลืมว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เลยเออโอเค เดี๋ยวพอป้ากลับไปถึงบ้านนะคะ ป้าจะให้ดูนะคะว่าป้าได้อะไรมาบ้างนะคะช็อปประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะแล้วต่อแถวอีกครึ่งชั่วโมงอะค่ะ คือโจรอประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าสมควรที่จะโดนโกรธอะค่ะ โอเค เดี๋ยวพอกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวป้าอ่าเปิดคลิปให้ดู โอ้ยนึกว่าลูกจะโกรธแล้วนะคะ นึกว่าน้องน้องจะโกรธแล้วดูน้องยังยิ้ม น้องยิ้มให้ อ๋อ Yes, mommy sorry, mommy make you wait for long time. โอ้ขอโทษนะลูกนะ
Sorry, might somebody be laying in there two and a half hours.
อ๋อ โอเค อ๋ออ๋อ I know I know I'm sorry I know. Oh, you probably hungry too, huh? Oh, yes. I know I know baby. ดูอ๋อทำให้แม่รู้สึกผิดเขาอีกทำให้แม่รู้สึกผิดเขาอีกป้ารู้สึกโอ๊ยอ๋อโอเค โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ป้าก็กลับมาถึงบ้านอาบน้ำหาอะไรกิน แล้วก็ป้อนนมน้องอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดน้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหิวมากนะคะ ก็สรุปช็อปไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะคะ เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะคะ ยาวยืดมากเนี่ยค่ะบิลนะคะ ก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะร้อยหกสิบนะคะสำหรับป้า เพราะว่าอยู่กันแค่แค่สองคนนะคะ ก็คือยอมรับว่าเออช็อปค่อนข้างจะเยอะครั้งนี้ เพราะว่าป้าไม่ได้ไปนานแล้ว แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่า ไม่อยากจะไปบ่อยใช่ไหมคะ ตอนช่วงนี้ก็ก็เลยกะว่าเออมีอะไรก็ซื้อๆมาซื้อๆมาเผื่อๆก่อนนะคะ เขียน list ไปก็ซื้อเกิน list เพราะว่าเวลาเราจดไปอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปเห็นนู่นเห็นนี่เราก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าถ้าให้ดูทุกอย่างแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย คือคงจะใช้เวลานานมากๆ เพราะว่ามันหลายอย่างเยอะมากนะคะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวป้าจะให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ หนูเล่หนูเล่เนี่ยอันนี้กินอิ่มได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะเนี่ย แล้วป้าก็ทำนู่นทำนี่ไปว่าป้าก็กว่าจะได้มาอัดวิดีโอต่อเสร็จก็โหย ต้องล้างขวดนม ป้อนน้อง เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ อะไรกว่าจะเปลี่ยนชุดก็ก็ใช้เวลาพอสมควร โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันคร่าวๆนะคะก่อนโอเค เพื่อความสะดวกนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาน้องไปลงเปนอนก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องอุ้มอยู่ แล้วรู้สึกนางจะเริ่มง่วงนิดหนึ่งแล้วด้วย เพราะว่านางกินอิ่มมาได้ประมาณชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวป้าเอาน้องลงเปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของกันต่อ
Could be the problem between the carrying.
โอเค ตอนนี้ก็นางลงเปไปไปก่อนแล้วนะคะ นางง่วง นางง่วง เพราะว่านางตื่นได้สักนานแล้วอะกินนมเสร็จนานละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของกันต่อให้เสร็จเลย โอเค สรุปร้อยหกสิบเหรียญนะคะ มีเนื้อสัตว์สองสองถุงนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่นั่นที่กองอยู่ตรงพื้นนั่นนะคะเพราะมันเต็ม มันเต็มตรงนี้ป้าไม่ได้อยากจะกองหรอกนะ แล้วก็มีเนี่ยนะคะทั้งหมด แล้วก็น้ำมะขามเปียก ปกติป้าจะไม่ใช้น้ำมะขามเปียกแบบนี้นะคะ ปกติป้าจะใช้แบบที่เราเอามาคั้นเอง แต่ว่ามันหาไม่เจอแล้วเรารีบด้วยอะค่ะ ก็เลยได้แบบนี้มาก็เอาแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็นึกๆไปก็สะดวกดีตอนนี้ลูกอ่อนนะคะ อันนี้ก็มีผักคะน้า มีแครอทนะคะ มีผักกะหล่ำ มีผักโขมนะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องกระป๋อง เดี๋ยวถุงนี้จะเป็นเครื่องกระป๋องนะคะ ก็มีหน่อไม้ หน่อไม้นี่สองเหรียญนะ ป้าว่าแพงนะสองเหรียญ แล้วก็แต่ก็ไม่แพงหรอกเนาะว่าไปแล้วสองเหรียญ แล้วก็ กะทิทำกระป๋องบุบกระป๋องด้วยความรีบดูสิ ใส่ยัดยัดลงไปเห็นไหม กะทินี่ถูกนะ กระป๋องละเหรียญกว่าบาท อืม กระป๋องละเหรียญกว่า แล้วก็มีกะทิ มีนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน แล้วก็เอ่อมีอันนี้ เคยซื้อมาลองกินแล้วคือแบบ อ่า อะไรอะเฉาก๊วย เคยซื้อมาลองกินแล้วคือแบบมันโอเคเลยอะค่ะ ป้าชอบ ป้าว่ามันโอเคเลยอะก็เลยซื้อมาอีกนะคะ แล้วถูกด้วย เหรียญ เหรียญกว่า เหรียญ เหรียญหนึ่ง เหรียญกว่าหรือสองเหรียญนี่แหละ ไม่เกินนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่เคยลองลองได้นะเนี่ย ใครอยู่อเมริกาเนี่ยซื้อเฉาก๊วยกระป๋องเนี้ยกินโอเคเลย มันจะมีสีเขียวด้วย มีสีเขียวกับสีเหลืองด้วย แต่ป้าไม่เคยลอง ป้าว่า กินสีดำเนี่ยมันเบสิกดีนะคะ ก็คือมะม่วงนี่ค่ะ ซื้อมะม่วงมาดู สอง สี่ หก แปด ลูกนะคะ ลูกหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้านะคะ ลูกหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้า ถ้าซื้อโหลหนึ่งมันสิบสี่เหรียญนะคะ แต่ป้าก็ ว่าโหลหนึ่งมันเยอะ เพราะว่ากินคนเดียวโจ โจไม่กิน ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดที่กองกองรวมกัน แค่นี้เอง นี่ขนาดเอาเนื้อสัตว์ออกมาแล้วด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ ปกติถ้าป้าไปปกติป้าก็จะช็อปอยู่ที่ประมาณ ร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้จะไม่ค่อยถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ แต่วันนี้ก็ช็อปไป หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ เพราะบางอย่างก็ เราไม่ค่อยได้ไปก็เลยซื้อซื้อซื้อมาเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยู่นี่ก็ ราคาก็คือปกติบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงนะคะ แล้วก็แล้วแต่ซูเปอร์ด้วยนะคะ ก็ ป้าไปก็ซูเปอร์ชื่อว่าลีลีก็ลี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 มาร์เก็ตก็คือว่ามันก็มีของเยอะแล้วสำหรับที่นี่นะคะ แต่แล้วก็วันนี้ก็คนเยอะมาก ก็เราก็รีบ แล้วก็ต้อง อะไรอะ <laughs> รู้สึกผิดกับลูกกับสามีนะคะ ที่ว่าช็อปแล้วปล่อยให้รอในรถอยู่นานสองนานลูกก็อดทนรอดีดีนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแชร์ให้ดูกันนะคะ ว่าเออป้าไปช็อปในเอเชียเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลากันไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย